เรื่องนี้นะครับกระทรวงแรงงานก็ได้แนะนำอาชีพอิสระนะครับการสร้างงานสร้างรายได้รองรับโรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้นั่นก็คือโรคโควิด สิบเก้า เกือบ สองร้อย อาชีพลงทุนน้อยนะครับทำง่ายแล้วก็รายได้ดีด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เปิดเผยว่าในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า ที่ประชาชนบางส่วนมีรายได้ลดลงจากการปรับลดชั่วโมงการทำงานกรมการจัดหางานได้เตรียมข้อมูลอาชีพอิสระเพื่อเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชนแบ่งเป็น สิบ หมวดหมู่นะครับจำนวนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อาชีพซึ่งเป็นอาชีพที่ทำได้ง่ายรายได้ดีเป็นที่นิยมในปัจจุบันด้วยนะครับแล้วก็เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย
ครับ ครับ
ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ของกองส่งเสริมการมีงานทำกรมการพัฒนาแรงงานนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยเลือกหัวข้ออาชีพอิสระ สองพันยี่สิบสอง นี่นี่คลิกเข้าไปได้เลยนะครับโดย
ครับ
สิบ ประเภทอาชีพอิสระนั้นได้แก่อะไรบ้างล่ะนะครับ
อา
ก็เริ่มกันเลยครับประเภทการขายนะครับการขายและให้บริการอาทิเช่นผู้ดูแลผู้สูงอายุแอดมินเพจดูแลร้านค้าออนไลน์
ครับ
นี่ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะ
อืม
นะครับสองประเภทใช้เทคนิคและความรู้เฉพาะด้านเช่นรับทำโมเดลสามมิติรับตัดต่อวิดีโอรับสร้างแบบตอบแบบสอบถามโอ้โหนี่ใครจะไปคิดว่าจะมีอาชีพเหล่านี้เกิดขึ้นตอนนี้มีการส่งเสริมแล้วนะครับสามประเภทการออกแบบเช่นรับออกแบบโลโก้รับทำสติ๊กเกอร์ไลน์นะครับออกแบบวาดภาพประกอบไม่ว่าจะเป็น
ครับ
map designer ก็แล้วแต่นะครับก็มีด้วยเช่นเดียวกันสี่ประเภทการสอนเช่นการสอนภาษารับสอนโหราศาสตร์สอนการลงทุนรวมถึงการเล่นหุ้นด้วย
ครับ
ห้าประเภทงานประดิษฐ์หัตถกรรมและก็ภูมิปัญญาเช่นทำน้ำปรุงนะทำแป้งพวงเสื้อมัดย้อมทำกำไลหินนำโชค หกประเภทการตัดเย็บก็ได้แก่การรับซ่อมตุ๊กตา เย็บเสื้อผ้าน้องสุนัขนะครับรับตัดเอ่อรับตัดเย็บแก้ไขเสื้อผ้าได้นะครับเจ็ดประเภทการทำอาหารเช่นชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนวุ้นข้าวเหนียวมะม่วงคาราเมลฟอนเฟลกนะครับน้ำผลไม้สกัดเย็นแปดประเภทให้คำปรึกษาเช่นที่ปรึกษาทางกฎหมายรับวางแผนการเดินทาง เก้าประเภทการเขียนและก็รีวิวนักเขียนนะครับเช่นนักเขียนรับรีวิวอาหารรับโปรโมทสินค้ารับเขียนบทความและข้อสุดท้ายประเภทที่สิบการเกษตรและก็เลี้ยงสัตว์ก็ได้แก่การเลี้ยงจิ้งหรีดเพาะเห็ดนางฟ้าปลูกข้าวโพดอ่อนเลี้ยงกบฮอนฟรอกนี่กบนี่กำลังดังด้วยนะครับปลูกกล้วยไม้รวมถึงเลี้ยงด้วงสาคูนะครับทีนี้ก็เชิญชวนผู้ที่สนใจนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะครับสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งถึงพื้นที่สิบหรือสายด่วนกระทรวงแรงงานโทรไปที่หนึ่งห้าศูนย์หกกดสองหรือหนึ่งหกเก้าสี่
ครับ